ริโอมาแล้วมาดูซิว่าจะหล่อเหมือนมาริโอไหม
เป็นคะไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมคะ
เดี๋ยวทุกคนได้พบนะคะรอสักครู่ค่ะ
เดี๋ยว
เพื่อนๆศิลปินมาอีกมากมายนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวขอ
ในพิธีได้เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะทางกองบังคับการปราบปรามท่านสุชนชาลีเครือที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีค่ะ
กันยายนนะคะก็ที่นี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ
วี ที อาร์ ประวัติของท่านสุชนชาลีเครือที่ปรึกษา
รองผู้บังคับการปราบปรามซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถผู้บังคับการปราบปรามให้รับผิดชอบโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนเป็นอย่างยิ่งที่ได้สละเวลา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนอาชญากรรม นอกจากนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีจนถึงระดับผู้บริหารของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกตตร อย่างเห็นชัดเจน จนสามารถนำผลการปฏิบัติมาเผยแพร่และเป็นแบบอย่างแก่หน่วยงานอื่นๆโดยมีมาตรการทางการที่ประสบความสำเร็จ พัฒนารูปแบบและวิธีการขึ้นในในลักษณะคู่ขนานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีการเป็นรวมทั้งประชาชนผู้เกี่ยวข้องในรูปแบบต่างๆฝึกอบรมพัฒนาข้าราชการตำรวจทั้งทางวิชาการและปฏิบัติเพื่อ ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาตำรวจผู้รับใช้ชุมชนในเรื่องของ community policing และเป็นตำรวจที่จับต้องได้ ท่านผู้บังคับการกองปราบปรามได้มอบหมายให้กับผมรับผิดชอบงานด้านชุมชน โดยให้พัฒนางานด้านนี้ของกองบังคับการปราบปรามให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น